สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้โชก็จะมาทำเป็นรีวิวรองพื้นอีกแล้วนะคะก็คือเป็นรองพื้นของ NARS Sheer Glow ตัวนี้นะคะก็จริงๆโชได้มาสัก พักใหญ่ๆนะคะแล้วก็ตอนที่ได้มาก็โพสต์รูปขึ้นบน INSTAGRAM นะคะแล้วก็มีน้องคนหนึ่ง request มาบอกว่าเออช่วยทำรีวิวรองพื้นตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมโชก็เลยเออตัดสินใจทำเพราะว่าใจจริงตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่ทำนะคะเพราะว่าจริงๆรองพื้นตัวนี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบรู้คุณสมบัติของเขายังไงวันนี้ก็เลยตัดสินใจทำเป็นรีวิวแล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกนะคะเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้ให้สาวๆได้ดูกันว่าโชว์รู้สึกยังไงกับรองพื้นแรกนะคะจะขอพูดถึง
ก็ดี อันดับ
packaging ก่อนสำหรับ packaging ของ NARS Sheer Glow ก็จะมาในรูปแบบของขวดแก้วนะคะก็จะเป็นขวดแก้วที่ขนาดพอเหมาะกับมือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ไม่เล็กมากนะคะแล้วก็เป็นรองพื้นที่ไม่มีหัวปั๊มให้ก็คือจะเป็นฝาหมุนปิดแบบนี้นะคะซึ่งโชคิดว่ามันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการที่รองขวดรองพื้นที่ไม่มีหัวปั๊มมาให้เนี่ยมันทำให้การ ใช้งานมันค่อนข้างลำบากคือเรา ค่อนข้างที่จะควบคุมปริมาณในการใช้ลำบากคือถ้าปั๊มมันก็จะง่ายกว่านะคะแต่ก็เออคือเขาไม่ได้มีปั๊มมาให้ถ้าเกิดว่าใครต้องการหัวปั๊มก็อาจจะต้องมีการซื้อเพิ่มนะคะก็อาจจะเป็นเทคนิคการตลาดของ NARS เขานะคะก็เลยเออเป็นขวดที่ไม่มีหัวปั๊มมาให้ก็จะเป็นฝาหมุนแบบสีนะคะสีที่โชว์ใช้เนี่ยจะเป็นสี medium สามนะคะสตรอเบอรี่ก็จะอยู่ในโทน medium นะคะไม่ได้ขาวมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เข้มมากจนเกินไปซึ่งสีก็จริงๆแล้ว match พอดีกับช่วงนี้คือ นิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสีสว่างกว่าผิวนิดนึงเพราะว่าตอนนี้โชว์คล้ำลงเนื่องจากว่าไปเจอแดดเยอะอะไรเงี้ยนะคะก็แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังคงใช้ได้อยู่อย่างที่ใช้อยู่วันนี้ก็คือเป็นสีสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็โชว์ก็ใช้แป้งเอ่อ แม็ก Mineral Light Skin Finish สี Medium Dark ในการเซตเพื่อ drop สีมันให้จากที่สว่างให้มัน match กับสีผิวณปัจจุบันตอนนี้ก็ถามก็ยังคงใช้ได้เกี่ยวกับสี
ส่วน
ของราคานะคะราคาเนี่ยถ้าโชจะไม่ผิดนะโชเคยเช็คราคาที่เคาน์เตอร์เมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร <laughs> นะก็คือในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตรส่วนการปกปิดนะคะการปกปิดเนี่ยโชว์ให้เป็น
ส่วน
medium ถึง full coverage เลยนะคะจริงๆชื่อเขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ sheer glow เนี่ยแต่ว่าจากที่การที่โชว์ได้ลองใช้เนี่ยโชว์ไม่รู้สึกว่ามัน glow นะคะคือไม่ได้มีความฉ่ำในเนื้อรองพื้นนะคะก็ ออกไปทางแนว satin finish มากกว่าก็คือไม่ได้ glow จนเกินไปแล้วก็ไม่ matte จนเกินไปอยู่อยู่ตรงกลางอะนะคะอาจจะเป็นที่ชื่อมันอาจจะแบบที่เขาบอกมาในชื่อหรือเปล่าเป็นแบบ glow แบบ sheer ก็เลยเป็นแบบ sheer glow หรือเปล่าอันนี้โชว์ไม่แน่ใจโชว์เดาเอาอะนะคะก็เลยนะคะแต่ว่าเท่าเท่าที่ใช้แล้วเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ฉ่ำแล้วก็ไม่ไม่ matte เกินเกินไปก็คืออยู่ในอยู่ใน ขั้นที่แบบพอดีอยู่ตรงกลางอะ่ะโชก็โดยส่วนตัวชอบไหมคือชอบนะคะเกี่ยวกับ finish look ของเขาเรื่องการติดทนยาวนานนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้เนี่ยเท่าที่โชได้ลองลองใช้ดูนะคะความติดทนเนี่ยยังยังไม่น่าจะประมาณ
ส่วน
ห้าถึงแค่หก ชั่วโมงเองนะคะแล้วก็เกี่ยวกับสภาพผิวของโชแล้วเนี่ยโชรู้สึกว่าโชเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะไปทำงานจนประมาณสักประมาณ เที่ยงหรือบ่ายโมงหรือบ่ายสองประมาณเนี้ยโชจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันจะมีความมันออกมาบริเวณหน้าผากบริเวณ T-zone นะคะเออเลยไม่แน่ใจว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในร่างกายของเราด้วยหรือเปล่าแล้วก็อุณหภูมิในห้องนะคะมันจะค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะมันก็เลยทำให้รองพื้นมีความมันออกมาหรือเปล่าบวกกับสภาพร่างกายอุณหภูมิร่างกายของเราด้วยนะคะแต่ว่าไม่มันมากนะคะก็โชว์แค่ใช้กระดาษซับมันซับออกไปมันก็ก็ก็หายนะคะก็ไม่ได้ถึงกับมันเยิ้มอะไรขนาดนั้นแต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยสำหรับผิวโชว์เป็นคนผิวแห้งอะค่ะแล้วก็ ไม่แน่ใจคือรู้สึกเหมือนกับว่ารองพื้นตัวนี้มันไม่ค่อยเกาะหน้าเท่าไหร่ห <laughs> มายถึงว่าออพอช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองปุ๊บจะจะจะเริ่มเห็นว่ามันจะมีการเลือนๆออกนิดนึงบริเวณ T-zone บริเวณโดยเฉพาะช่วงบริเวณจมูกนะคะตรงขอบปากด้านบนแล้วก็จมูกช่วงเนี้ยคือจะแบบว่าเหมือนเหมือนมันสไลด์ออกอะไรประมาณนี้เหมือนรองพื้นมันหลุดออกอะไรประมาณนี้ฉะนั้นโชก็เลยจะมีวิธีการช่วยทำให้รองพื้นตัวนี้ติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นเนี่ยโชจะใช้ตัว Urban Decay All Nighter นะคะในการฉีดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสเปรย์ลงไปก่อนให้เป็น base ก่อนแล้วค่อยลง NARS ตัวนี้แล้วก็ ลงรองพื้นเข้าไปเสร็จแล้วก็ลงสเปรย์ตัวนี้ทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ รองพื้นมันเกาะติดเป็นแบบว่า setting ให้ดีมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้คือให้มันติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าจากที่ เคยลองใช้กับ primer หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นตัว Rimmel ตัวนี้นะคะเป็น อะไรอะ Benefit Porefessional แล้วก็เป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ Pore Filler อะไรประมาณนี้คือลองหมดแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยทำให้รองพื้นตัวนี้ติดทนนะคะแต่ว่าตัวนี้จะ work ที่สุดโชก็เลยใช้เป็น Urban Decay All Nighter ตัวนี้ในการ เป็น base แทนนะคะเพื่อให้รองพื้นตัวนี้ติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นว่า เออยังไงแล้วเนี่ยโชรู้สึกว่าตัวนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวคนด้วย <laughs> เออโชอาจจะเป็นคนผิวแห้งอะค่ะมันก็เลยมันไม่ค่อยจะแบบรองพื้นก็เลยไม่ค่อยจะแบบเกาะติดหน้าหรือว่าติดทนเท่าไหร่สำหรับ NARS ตัวนี้นะคะแต่โดยรวมแล้วโช รู้สึกชอบนะคะชอบตรงที่ว่า finish หมายถึงว่าหลังจากที่เราเพิ่งจะลงรองพื้นใหม่ๆรู้สึกว่า มันเนียนดีแล้วก็ ผิวดูมีสุขภาพอย่างที่สาวๆเห็นวันนี้คือโชเพิ่งจะแต่งหน้าเสร็จเลยแหละแล้วก็แต่งเสร็จแล้วก็ฟิล์มก็ถ่ายวิดีโอเลยก็ จะเห็นว่าเออมันไม่ได้มีความฉ่ำ glow อะไรมากมาย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ matte มากมาย คือมันอยู่ในตรงกลางมันกำลังดีอะค่ะ มันดูเป็นธรรมชาติดี แล้วก็ปกปิดรอยสิวอะไรต่างๆของโชว์ได้หมด โดยที่โชว์ไม่ต้องลงตัวคอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเลย อันนี้คือลงแค่ layer นั้น แล้วก็มีการเซตแป้งเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเอง ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งรองพื้นที่โชว์ชื่นชอบ แต่อาจจะแบบ ติดอยู่เรื่องเดียวคือตรงที่เขา ไม่พอผ่านไปสัก สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยมันมันเริ่มไม่เกาะหน้าโชว์อะไรเงี้ยโชว์ก็อาจจะต้องมีวิธีการช่วยให้มันแบบติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมแล้วชอบค่ะรองพื้นตัวนี้สีก็ matte อะไรประมาณนี้และนั่นก็เป็นความรู้สึกของโชว์นะคะที่มีต่อรองพื้น NARS Sheer Glow นะคะก็ยังไงหวังว่าการทำรีวิวข้อมูลในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆไม่มากก็น้อยนะคะใครที่กำลังสนใจแล้วก็มองหากำลังคิดอยากจะลอง NARS Sheer Glow ตัวนี้ก็สามารถลองได้ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก็ยังไงวิดีโอวันนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium.